สวัสดีครับจ๋ามากับเจ๋งพอดแคสต์ผมเจ๋งครับ
จ๋าค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้ก็ EP ที่ 4 กันแล้วพี่เจ๋ง
เดินทางมาไกลแล้ววันนี้
ใกล้จะสิ้นสุดซีรีส์5ทวีปของพวกเรากันแล้ว
อ่า
นะคะ แล้ววันนี้ทุกคนพร้อมกับทวีปที่ 4 ของพวกเรากันหรือยังเอ่ย แต่ว่าวันนี้ก่อนจะไปฟังกันเนี่ย เพื่อนๆมี snack รับประทานระหว่างฟังกันหรือยังคะ
ต้องมีขนมขบเคี้ยวหน่อยเวลาฟังไปต้อง
ต้องมีอะไรแบบเพลิ
กิน ใช
นๆ
่
คดีเรามันน่ากลัวแล้ว
ต้อง
งั้นถ้าเพื่อนๆยังไม่มี snack เนี่ย วันนี้เรามีขนมสุดแสนจะอร่อยจากแบรนด์ออเติ้ลมาแนะนำเพื่อนๆกันด้วยนะคะ
นี่ดู packaging เขาดีนะนี่นะทุกคนดูนะ
นี่นะ เราให้เครื่องแน่นๆเลยเป็น
ให้มาเต็มอย่างนี้เลย
กรีกโยเกิร์ตนะคะ มีผลไม้แล้วร้านนี้เขาให้น้ำผึ้งแบบไม่ห่วงด้วยนะ
อ๋อ
นี่ล่ะเพื่อนๆถือว่าได้ฟังคดีหลอนๆของเราไป แล้วก็มีขนมอร่อยรับประทาน และยังรักสุขภาพกันด้วย
อืม ผมว่าจะสั่งไปกินอยู่นะเนี่ยเขาให้เยอะนะเนี่ยทุกคนเนี่ย
จริงแน่นมาก
ให้แบบไม่อวยนะไม่ห่วงเครื่องนะ
ใช่แล้ว ใครสนใจก็ทักไปได้ที่ IG ที่เราขึ้นไว้ตอนนี้เลยนะทุกคน
ครับผม
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว งั้นเราไปฟังคดีของเราวันนี้กันเลยดีกว่าพี่เจ๋ง
ได้ครับผมไปกันเลยครับ
ถ้าพร้อมกันแล้ว วันนี้ คดีที่ 4 ของพวกเรามาจากทวีปแอฟริกาค่ะ
เป็นแอฟริกาใต้ด้วยโอ้
มาจากประเท ศแอฟริกาใต้ เราไม่ได้จะเล่าถึงเรื่องของฆาตกร
ครับผม
ไม่ได้เล่าถึงเรื่องของการตาย แต่จะเล่าเรื่องความหวังค่ะ ที่กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งเมืองเนี่ย เจ็บเหมือนตายทั้งเป็น
อ่าเรื่องนี้นี่เกิดขึ้นที่แอฟริกาใต้ครับผมชื่อคดีนี่คือ แชร์ลูกโซ่ Krion หนึ่งในคดีที่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและจิตใจให้ผู้คนจำนวนมากที่สุดในประเทศครับผม
ใช่ มาเริ่มเรื่องของเรากันเลยดีกว่า ทุกอย่างเนี่ยเริ่มจากประโยคธรรมดามากค่ะ
อ่า
เป็นประโยคที่ว่าลงทุนกับเราจะได้เงินปันผลเพิ่มขึ้นทุกเดือน แบบไม่มีความเสี่ยงเลย
แล้วลองคิดตามนะครับผมว่าในวันที่ค่าครองชีพเนี่ยมันสูงขึ้นเงินเดือนเท่าเดิม คนที่ทำงานหนักยังรู้สึกว่าไม่พอจะใช้เลย คำนี้มันเหมือนประตูสวรรค์เลยนะฮะ
ก็จริงค่ะ และหลังจากที่ผู้คนได้ยินประโยคนี้เนี่ย ผู้คนก็เริ่มเข้ามา มีตั้งแต่พนักงานเงินเดือนตัวเล็กๆเจ้าของร้านเล็กๆ
อืม
แม่บ้าน ครู คนที่เก็บเงินทีละเล็กทีละน้อยเพื่อลูก ทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่อยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
และในช่วงแรกเนี่ยมันจ่ายจริงเงินเข้าจริง ทุกคนเนี่ยก็เริ่มเชื่อเริ่มชวนเพื่อนเริ่มบอกญาติ เพราะอยากให้คนอื่นเนี่ยได้โอกาสนี้เหมือนกันครับผม
แต่ไม่มีใครเคยคิดเลยว่านี่คือเงินของคนที่เข้ามาทีหลัง
อืม อ่า
ไม่ใช่กำไร ไม่ใช่ธุรกิจจริง มันคือวังวนที่ต้องให้คนใหม่เข้ามาเรื่อยๆเพื่อเลี้ยงระบบนั่นเอง
อืม แต่ก็ไม่มีระบบไหนเนี่ยอยู่ได้ตลอดนะครับผมวันหนึ่งเนี่ยคนใหม่เริ่มเข้ามาน้อยลง
เงินเริ่มช้า เริ่มเลื่อน เริ่มอ้างเหตุผล เริ่มมีคำว่ารออีกนิด ระบบติดขัดกำลังเคลียร์เอกสาร และจากคำว่ารออีกนิดเนี่ย มันกลับกลายเป็นคำว่าไม่มีอีกแล้วค่ะ
อืมผลกระทบที่เกิดขึ้นนี่ก็คือคนหลายพันคนน่ะเสียเงินเก็บทั้งชีวิตบางคนต้องขายบ้านบางคนน่ะเป็นหนี้เพื่อไปลงทุนบางคนไม่มีเงินรักษาพ่อแม่ตอนป่วย ความเสียหายนะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับคุณจ๋า
ใช่ค่ะคุณเจ๋งแต่มันคือความเสียใจความรู้สึกโง่ความรู้สึกผิดต่อตัวเองและที่เจ็บที่สุดเนี่ยคือหลายคนชวนคนที่ตัวเองรักมาด้วย
พังครั้งเดียว แต่พังล้มเป็นโดมิโนทั้งครอบครัวครับผม
ใช่ค่ะและมาถึงในวันที่ศาลตัดสินแต่บาดแผลของทุกคนยังคงอยู่
อา
ศาลเนี่ยได้ตัดสินจำคุกผู้ก่อตั้ง Krion เงินบางส่วนถูกยึดบางส่วนถูกคืนแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะคืนชีวิตของผู้คนกลับมาได้ค่ะ
เพราะความหวังที่แตกไปเนี่ยไม่มีใครจ่ายคืนให้ได้ครับผม
ใช่แล้ว ที่เราหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าเนี่ยทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้สอนแค่ว่าอย่าไว้ใจใครไม่ได้สอนว่าอย่าอยากรวยเร็วแต่มันทำให้เราเข้าใจเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างก็อยากดิ้นรนขึ้นมาจากชีวิตที่ตัวเองยืนอยู่ค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ทำร้ายเราเนี่ยไม่ใช่ความโลภแต่คือความหวังที่อยากจะดีขึ้นจนเรามองไม่เห็นความเสี่ยงเลยครับผม
ใช่ค่ะและความโหดร้ายที่สุดคือ Krion ไม่ได้ขโมยเงินแต่มันขโมยความเชื่อใจและความหวังของผู้คนไป
ถ้าอะไรดูดีเกินจริง บางทีสิ่งที่เราต้องถามก็คือมันดีเพราะว่าอะไร
และถ้าคุณกำลังเหนื่อยอยู่เราอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่จำเป็นต้องรีบถึงเส้นชัยเลยค่ะ คุณแค่ไม่จำเป็นต้องวิ่งบนเส้นทางที่ทำให้ตัวเองเจ็บกว่าเดิม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึง EP 4 นะคะยังไงเราจ๋ากับเจ๋งพอดแคสต์ขอลาไปก่อนฝากติดตาม EP สุดท้ายของพวกเรากันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ